คือ วันนี้ผม นุกนั่งดูกับไปเอ้ย <laughs> นุก น้องน้องน้องมาร์คและน้องเจนนี่ลูกสาวผม
อ๋อ
คือรู้สึกว่าลูกสาวผมจะบุกอย่างเดียวบุก บุกอย่างเดียวเลย มาร์ค ผมดูนะมาร์คเดินขึ้นมา ระวังตกเด้อ
มามา
จริงๆมัน
น้องมาร์คเขาเป็นการ์ดหรือเปล่าเป็นการ์ดอ่ะ
อะไรเนี่ย มันมันจืดมากเดินขึ้นมาสวัสสวัสดีครับเจนนี่ยืนอยู่ตรงนี้สวัสดีครับแล้วก็จับมือเจนนี่เจนนี่เจนนี่นางเอาของ
เจนี่ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ ระวังตกเด้อ จริงๆอ่ะ มัน ถ้าน้องได้ดูตรงนี้นะน้อง ต้องศึกษาพี่มันดีกว่านี้ศึกษาพี่มันมากๆอ่ะเอาคุณคุณ
แล้วแล้ว แล้วทำไง
ทำท่าเอาของกับพี่แฟนคลับสิ
โอเค
อ่ะผมเดินมาปั๊บ ระวังตกนะ โอ้จงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้ เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว เพียง น้ำมันพายครับทุกคน เย้
สวัสดีชาวพัทยาทุกคนครับ
มันก็เป็นเวลานานแล้วที่ฉันนั้นตามจีบเธอหลงแต่เธอฉันคิดถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอทุกวันมันอาจเป็นเพราะพรหมลิ
เก่าแต่นานดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า โอ้ โอ้โอ้ ฮะโอฮะโอฮะโอโอนอโอโอนอโอโอนอฮะโอโอนอโอโอ ละนอ มวนเอ๋ยมวนเสียงกบ ร้องอบอบ กล่อมลำเนาผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี นธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมา ทุกคนที่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นพี่วีใส่ชุดอย่างนี้พี่วีไม่เคยใส่ที่เนี่ยมาก่อนเลยนะ จริง เพราะว่าทีแรกเดินเดินเข้าเดินเข้าสตูมา เจอน้องๆใส่เอ๊ะอ้าไม่บ่ได้ว่ะสุดกูดอบก็มูว่ะบ่ได้บ่ได้ จะมาเสื้อยืดเกงสแล็กรองเท้าบูทไม่ได้เด็ดขาด เดินเข้ามา ก็เลยก็เลยไปได้ชุดนี้มานะครับไปได้ชุดนี้มา อยู่ ใกล้ๆนี่แหละแถวๆนี้แหละ ต้องจัดให้มันเต็มอ่ะมันมาทั้งทีแล้วมันต้องเต็มเอาสักเอาสักท่าหนึ่งสักท่าหนึ่งนะสักท่าหนึ่ง ขอหวยได้นะขอหวยได้หลังเวทีเจอกันขอหวยได้
น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบ่ว่า ป่ามาอายกะสิเอา
เอาจังอ๋อดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงผัวน้องสิผู้ให้เงาะป่า
อายเชิงลอมีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดากะสิหักผัวน้องคนเดียว
งอป่าบ้าไป ยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ยังสิง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
ปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร
ชีวิตก็ไม่ได้เป็น ดังตั้งใจ ทุ่มเทเท่าไรก็ไม่เป็นผล ชะตาชีวิตบางทีก็เวียนวกวนอยู่กับความ ไม่แน่นอน
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่พาชีวิตให้ข้ามผ่าน ภาวะกดดันยอมแพ้
ขอบคุณหัวใจ หัวใจ ที่วันนี้ยังหยัดยืนสู้ต่อ อาจมีที่หนักหนา เหนื่อยล้า